ความจริงเราไม่สามารถแบ่งได้ว่าสั้นระดับไหน สมควรใส่แว่นนะครับแต่เราต้องแยกตามอายุหรือช่วงวัยก่อน อย่างเช่นวัยเด็กเล็กวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่ นะครับอย่างเช่นเราเจอสายตาสั้นหรือสายตายาวในเด็กเล็กเนี่ยเราจำเป็นต้องใส่ นะครับเพื่อการมองเห็นแล้วก็เพื่อป้องกันพวกตาขี้เกียจ นะครับหรือว่า พวกเด็กตาเขตาเหล่สายตาไม่เท่ากันหรือว่าหลังจากที่ไปตรวจมาละนะครับเด็กที่สมาธิสั้นเนี่ยถ้าเราตรวจเจอเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเกิดมาจากค่าสายตาด้วยนะครับเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับส่วนช่วงวัยรุ่นหรือว่าวัยผู้ใหญ่เนี่ย นะครับจะใช้ความสบายตานะครับหรือว่าวิถีชีวิตนะครับการทำอาชีพนะครับบางคนเนี่ยคือสายตาสั้นเยอะไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้เขาก็ดำเนินชีวิตได้ตามปกตินะครับแต่สำหรับบางคนเนี่ยสายตาสั้นเล็กน้อยนะครับแต่ค่าสายตาเนี่ย หรือว่าระดับสายตาเนี่ยมีปัญหากับการใช้ชีวิตอันนี้แหละครับที่จำเป็นต้องใส่ ช่วงวัยรุ่นถึงผู้ใหญ่นะครับเราจะใช้ความสบายตานะครับหรือว่าการประกอบอาชีพการใช้ชีวิตเป็นหลักนะครับอย่างเช่นคนที่มีค่าสายตาเยอะๆบางคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับเนื่องจากว่าการดำรงชีวิตของเขาเนี่ยยังเป็นแบบปกตินะครับแต่สำหรับคนที่สายตาสั้นน้อยๆนะครับแต่ใช้สายตาเยอะนะครับแค่สายตาสั้นเล็กๆเนี่ยก็มีปัญหากับการใช้ชีวิตของเขาแล้วอันนี้ก็สมควรที่ต้องใส่นะครับหรือว่าต้องใช้แว่นนะครับผม เด็กปัจจุบันเนี่ยจะเกิดโตนะครับหรือว่าคู่กับเทคโนโลยีนะครับอย่างเช่นแท็บเล็ตมือถือนะครับพวกสมาร์ทโฟนต่างๆนะครับเมื่อเด็กใช้งานระยะใกล้เนี่ยกล้ามเนื้อตานะครับหรือว่ากล้ามเนื้อที่ใช้ในการเพ่งเนี่ยจะทำงานมาก นะครับพอทำงานมากเนี่ยมันจะส่งผลทำให้กระบอกตาเนี่ยจะยาวขึ้น นะครับแต่บางทฤษฎีก็ไม่เกี่ยว นะครับบางทฤษฎีก็บอกว่ามันเป็นที่พันธุกรรมมากกว่า แต่นักวิจัยหรือว่าทางการแพทย์ส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังเชื่อในทางด้านพันธุกรรมมากกว่า ในแง่ของพันธุกรรมนะครับสำหรับพ่อแม่นะครับที่ไม่ได้สายตาสั้นนะครับมีสัก 8-9% เท่านั้นเองนะครับที่ลูกจะสายตาสั้นนะครับกรรมพันธุ์หรือว่ายีนเนี่ยนะครับเป็นตัวกำหนดขนาดหรือรูปร่างของดวงตานะครับส่งผลกับค่าสายตาแน่นอน 100% อยู่แล้วนะครับ10 ปีที่ผ่านมานะครับการพัฒนาของการแพทย์หรือว่าวงการสาธารณสุขของเราเนี่ย พัฒนามากขึ้นนะครับมีการตรวจคัดกรองเด็กมากขึ้น ทำให้พบว่าเด็กเนี่ยมีสายตาสั้นมากกว่า แต่ความจริงแล้วเนี่ยเมื่อ 10 ปีหรือ 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็น่าจะมีคนที่เป็นสายตาสั้นเยอะอยู่แล้ว แค่ไม่เจอหรือว่าไม่มีการตรวจเท่านั้นเองนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ถึงจะมีการขัดแย้งในแง่ทฤษฎีนะครับ หรือว่างานวิจัยเนี่ย แต่การเล่นมือถือหรือแท็บเล็ตมากๆเนี่ย มันก็อาจส่งผลกับค่าสายตาหรือดวงตาถึงไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ผมแนะนำให้ใช้งานแค่ ระยะหนึ่งเท่านั้นเองนะครับเนาะแล้วก็หมั่นพักสายตานะครับ อย่าไปเล่นเยอะนะครับเนาะ